ตอนนี้มันมีเนี่ยค่ะอย่างน้อยๆหกประเทศนะคะเขาประกาศแล้วนะคะเป็นทางการด้วยว่าเขายินดีเขาเปิดละเปิดประเทศเขาแล้วให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะเข้าไปเที่ยวในประเทศเขาได้นะคะ
อืมฮึ ค่ะ
ในประเทศนั้นก็จะมีมาลดีฟดูไบเซอร์เบียแล้วก็
เซอร์เบีย
มอริเชียสแล้วก็อเมริกาสหรัฐอเมริกานะคะ
อืมฮึ ค่ะ
ซึ่งซึ่งวันนี้ วันนี้คุณวาสนาน่าจะคุยเฉพาะอเมริกาไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเพราะอีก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 ห้าประเทศนั่นเออน่าจะมีรายละเอียดต่างกันเนาะ
คงให้ ต้องค่ะ
ก็ไปหาคนที่เขา expert ด้านนั้นเนาะอ่าโอเคค่ะนะคะถ้างั้นเริ่มที่คุณวาสนาเลยก็แล้วกันคุณวาสนาเป็นทำบริษัททัวร์มายี่สิบปีแล้ว
เอาเป็นประเทศอเมริกา อ่ะ สามสิบปีแล้วนะคะสามสิบปีละสามสิบปีแล้วค่ะ
ใช่ไหม ฮะ สามสิบปี แหมหน้าหน้ายี่สิบก็แบบ
<laughs> นับตั้งแต่ อ่ายี่สิบกว่าปีแล้วกันแต่ว่าประสบการณ์ตัวเองสามสิบปีนะคะว่างั้นดีกว่า
ค่ะ อ๋อ เหรอคะทำไมชอบท่องเที่ยวหรือยังไงหรือคือครอบครัว
ถ้าท่องเที่ยวเคยทำอาชีพอื่นแล้วก็รู้สึกว่าท่องเที่ยวมัน
อืม
explore ตัวเองได้ได้ดีดีมากอะนะคะกลับทำท่องเที่ยวอยู่ดีมันมีอาถรรพ์นะคะอาชีพนี้
อืมอืม ค่ะ เป็นที่รู้กันบรรยากาศตอนนี้คือทุกคนก็อั้นไว้หมดเลยนะทุกปีทุกปีคนไทยเที่ยวเก่งนะเนาะก็เที่ยวใกล้เที่ยวไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยก็ก็เอ่อนั่งหาข้อมูลเมืองไทยก็ยังไม่ได้นะเมื่อกี้ฉันบอกข้อมูลเมืองไทยไปแล้วว่าที่ไหนจะเปิดนะตอนนี้บอกโอ้อยากไปเมืองนอกคือตอนนี้มันร้อนอะอยากเที่ยวเมืองไทยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะไปเมืองนอกก็เลยได้ได้หกประเทศเนี่ยเห็นข่าวมาว่าเขาเปิดรับแล้วนะคะแต่ว่าเมืองไทยเราติดปัญหาหนึ่งคือเราเราไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมเรายังไม่มีวัคซีนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาพร้อมกันกับไอ้ไอ้ไอ้ศัพท์คำนี้ค่ะวัคซีน
ค่ะ ใช่ ใช่ อ่า
tourism ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเข้าสู่ประเทศอเมริกาเลยเขาบอกเฮ้ยไปที่นี่เลย
อือฮึ
ประเทศนี้เขายินดีฉีดให้กับคนอื่นไม่ใช่เฉพาะคนของประเทศเขาอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพวกเราก็โห ที่เมืองไทยมันเข้ายากจังเลยกว่าจะลงทะเบียนกว่าจะเข้าคิวแล้วก็ใครฉีดก่อนฉีดหลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมกลุ่มไหนกลุ่มไหนมันยากอะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยสร้างกระแสว่าคนอยากจะไปเที่ยวเอ่อคุณวัฒนาช่วยเล่านิดนึงนะคะดิฉันมีโปรแกรมด้วยซึ่งตอนนี้เอาจริงใช่ไหมไม่ไม่ได้พูดเล่นๆนะ
ค่ะ อ่าอ่าเอา
ไปเที่ยวอเมริกาเนี่ยไปได้จริงๆใช่ไหม
ไปได้จริงๆไปมาแล้ว
<laughs> อ่ะ
<laughs> ไปมาแล้ว
เออ นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เลยไม่ใช่แค่เอาข่าวมาเล่านะนี่ไปจริงเดี๋ยวจะมีโปรแกรมทัวร์ขึ้นให้ด้วยนะคะว่าใครใครใครสนใจนะคะอย่าเพิ่งจะเพิ่งหนีไปไหนนะคะถ้าคุณกินข้าวอยู่ก็อิ่มแล้วนะคะเข้าห้องน้ำมาฟังใหม่นะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
เออคุณวาสนาคะเออตอนนี้คือคุณวาสนาก็ยังยังมีโปรแกรมที่จะทำไปเที่ยวที่อเมริกาเพราะติดตามอยู่ตลอดใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเจอโควิด เออคุณก็อัปเดตการท่องเที่ยวที่นั่นอยู่
ใช่ โอ้ยอัปเดตตลอดครับเพราะว่าเรามีคนที่นู่นอยู่แล้วเราก็โทรคุยว่าสถานการณ์ที่นู่นเป็นยังไงตอนนี้วัคซีนเป็นยังไงคนฉีดหรือยังมีเหลือไหมเราก็เราเข้าไป
อยู่อยู่ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม
register ปรากฏว่าได้
โอ้
บอกว่า welcome เลยตอนนี้มันเป็นบางรัฐนะคะเราก็ถึงเลือกรัฐที่เราค่อนข้างมั่นใจ
โอ้ ค่ะอ่า ค่ะค่ะ ค่ะใช่ไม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 ่ใช่แปลว่าเอ่อทุกรัฐจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่อเมริกาเขาเขามีการบริหารจัดการแบบท้องถิ่นเนาะรัฐใครรัฐใครเขาออกกฎหมายของเขาเฉพาะใช่ไหมคะค่ะดิฉันมีมีรายชื่อห้าสิบรัฐแหละที่ว่าถ้าเราจะไปอ่ะถ้าเราไม่ใช่เป็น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 ประชากรเขาอะนะไม่ใช่คนอเมริกันเนี่ย
ถูกต้อง ต้อง ใช่ อืม
เออเราไม่ได้เป็น resident ที่นั่นน่ะเออ
ค่ะ
จะไปรัฐไหนถึงจะเขาจะฉีดให้บางรัฐเขาก็ไม่ฉีดให้ใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้จะจะมาสู่โปรแกรมทัวร์ของคุณวาสนาดีกว่านะคะว่าเราก็ต้องทัวร์เราก็ต้องไปไปที่ที่ที่เขารับฉีดวัคซีนให้เราใช่ปะ
ถูกต้องค่ะ โอเคเลยได้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอานะอ่ะงั้นจะให้คุณวาสนาพาทัวร์เลยนะคะว่ายังไงดีเราจะเข้ายังไงไปยังไงออกยังไงตรงไหนดี
อ่ะฮะ โอเคที่เราที่เราทำเส้นทางนี้นะคะอ่าเริ่มเลยมันเกิดมาจากที่เราเช็คแล้วว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันฉีดได้ง่ายแล้วก็
เตรียมตัว ค่ะ อืม
register ไปรับรองว่าฉีดได้ฉะนั้นเส้นแคลิฟอร์เนียก็จะเป็นเส้นซานฟรานแล้วก็ลงมาแถวอ่านึก้ภาพนะคะเส้นวันโอวัน
อ๋อ ค่ะ โอ อ่ะ
คือเส้นที่เลียบ
ค่ะ วันโอวันเนาะยาวยืดมา
ทางแปซิฟิก อ่า มันจะเป็นทะเลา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 ะแล้วก็มาจบที่เอลเอ
อ่าฮะ ซานฟรานซีแอตเทิลซานฟราน แล้วก็ลงมา
เออซีแอตเทิลมันอยู่เหนือนะคะเราลงมาใต้
อยู่อยู่เหนือขึ้นไปอีกเออหนาว
อ่า เราก็จะลงซานฟรานเลาะเลาะเลาะมาเส้นเอ่อ
อ่าฮะ
พิสโมบีชอ่านะคะแล้วก็ลงมาที่โซแวงซานตาบาบาร่าแล้วก็ลงมาที่
โอ้ อ๋อ อ่าฮะ
คือเส้นที่จะเป็นเส้นที่สวยมากซึ่งมันเป็นธรรมชาติ
ใช่
แล้วคนอ่ะตอนนี้มันอยากได้ธรรมชาติเราเลยไม่เราเลยไม่อ่ยากจะไป
เรียบทะเล ใช
ลาสเวกัส
เออใช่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 
ไม่อยากจะไปชุมชนที่มันมีแหล่งคนเยอะๆเส้นทางนี้เส้นทาง
อ่าเอาหลีกเลยเออเส้นทางนี้เส้นทางธรรมชาตินะคะ
ถูกต้อง
ข้างเดี๋ยวก่อนถ้าถ้าลงมาจากซานฟรานข้างขวาเป็นทะเล ข้างขวาเป็นทะเลนะเออเรียบ
อ่า ข้างขวาเป็นทะเลข้างในเป็นเมืองเราก็จะเลาะเห็นวิวทะเลมาเรื่อยๆตลอดเจ็ดแปดวันแล้วคนมันกระหายอ่ะกระหายทะเลกระหายความเที่ยวเราก็เลยทำเส้นทาง
เรียบแปซิฟิกมาเลยอ่าฮะ อ่าฮะ สวยสวยสวย ใช่ใช่ ใช่ค่ะทะเลธรรมชาติดอกไม้สองข้างทางก็เยอะแล้วก็
ถูกต้อง
แล้วก็เกษตรกรรมเขาเนาะฝั่งนั้นก็เขียวเขียวสวยๆเนาะอือฮึโอเค
ใช่ใช่ เลยเกิดเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะธรรมชาตินิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะอันนี้คุณเขียนว่าท่องโลกวิถีใหม่อือหือ
เราจะใช้คำว่าวัคซีนทัวร์ไม่ได้นะคะอันนี้เป็นกฎระเบียบ
เขาไม่ได้หรอเขาไม่ให้หรอ
องค์การท่องเที่ยวเขาออกมาจริงค่ะ
อ๋อจริงป่ะ เอ้าดิฉันกำลังว่าจะขึ้นเลยวัคซีนทัวร์นะเนี่ยเออวัคซีนทัวร์
คือคือหลังจากที่เราออกไปวัคซีนทัวร์นะคะ
มัน มันดึงดูด มันแก้ปัญหาคนไทยได้อะตัวเองเออ
ทาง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 ราชการนะก็เรียกเราไปคุยว่าเอ้ยคุณอย่าทำใช้คำว่าวัคซีนทัวร์เลยช่วยเลี่ยงๆคำว่าทัวร์สุขภาพทัวร์วิถีใหม่ทัวร์สุขภาพตั้งใจอย่างนั้นดีกว่าแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็น
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะ
วิถีใหม่ของการท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
นอกจากคุณจะได้การท่องเที่ยวแล้วก็แถมวัคซีนเข้าไปหน่อยนึงนะคะ
อืมอืมอ่ะสมมุติคนไทยจะไปนะคือคือคือมันจะต้องมันจะไปได้
ประมาณ
เมื่อไหร่หรือว่าต้องรออะไรไหมฮะตอนนี้ถ้าถ้าพร้อมอืม
วิธีการ ทางทางเอ่ออเมริกาก่อนเข้าเมืองเนี่ยเขาจะ require เขาเรียกว่าต้องการ พี ซี อาร์ test ซึ่งตรวจแล้วเราเป็น
อ๋อ
negative นะคะก่อนก่อนที่จะ
อ๋อ อ๋อ
boarding อ่ะเจ็ดสิบสองชั่วโมง
โอเคนะ
นะคะเราต้องไปตรวจก่อน พอไปตรวจเสร็จปุ๊บทางสายการบินเขาจะเขาจะตรวจอะไร
ค่ะเพราะฉะนั้น ค่ะ อืม
document อันนี้ว่าเฮ้ยคุณมีตรงเนี้ย negative จริงหรือเปล่าไม่เป็นโควิดนะ
อืม
ถึงจะให้ขึ้นเครื่องนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนแรก
อืม โอเคเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไปต้องตรวจก่อนว่าไม่มีวัคซีนเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องนะคะอันนี้
ไม่ไม่มีโควิดเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง
ไม่มีโควิดเจ็ดสิบสองเออไม่มีโควิดเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องข้อที่สองแน่นอนคุณต้องได้ไอ้ไอ้
ใช่
tourist visa ใช่ไหมถ้าคุณไม่ได้ไม่มีอะไรเลยที่ที่เข้าคุณสมบัติอ่ะนะคะคุณต้องมี
ถูกต้อง ต้อง
tourist visa ก็คือต้องไปไปขอจากสถานทูตอเมริกันให้ได้ใช่ไหมซึ่ง tourist visa ไม่รู้เดี๋ยวนี้หายากเอาบริษัททัวร์หายากขอยากไหม
ใช่ ใช่อัน นั้นเป็นเรื่องของ ไม่ยากค่ะตอนนี้
ใช้เวลาเท่าไหร่ไปขอ tourist visa
เปิดนะคะใช้เวลาถ้าเกิดคนผ่านจริงๆนะคะใช้เวลาไม่ถึงสองอาทิตย์
ค่ะ สายการบินแต่ตอนนี้มันแบบว่าเออเที่ยวบินตารางบินอ่ะอันที่คุณเขียนเข้ามานี่ยังไงนะคะคุณไป A
ใช้เราใช้ของ
อีว่า A เหรอ
พีอาร์ อีว่าอีว่า
เพราะฉะนั้นในโปรแกรมที่คุณนำเสนออันนี้ถ้าคุณบอกว่ากรุ๊ปเล็กที่สุดคุณรับแปดคนใช่ไหมเพราะว่าแปดคนคุณก็ออกได้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
นะคะ ค่ะงั้นข้อละครังเลยนะคะตอนนี้แปดคน ได้นะคะในกลุ่มเพื่อนที่สนิทกัน
สองคนก็ทำนะคะสี่คนก็ทำหกคนก็ทำ
อ่ะจริงอ่ะ จริงเหรอ
ราคาก็จะต่างกันตาม
พี่ พี่ book เลยดีกว่า <laughs> พี่อยากไปมาก
จำนวนคนแต่แม็กซิมัมเราทำที่แปดคนเพราะว่าเราไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องคนเยอะในหนึ่งกลุ่มนะคะ
แปดแปดคนที่มันนั่งรถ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 ตู้ได้ใช่ไหม
ที่เราใช้นี่เป็นรถ Sprinter นะคะ
อ๋อ Sprinter เนาะเออก็พอดีดีนะ
เอ่อ Mercedes-Benz Sprinter ค่ะซึ่งก็นั่งสบายๆหลวมมีที่วางกระเป๋าแล้วก็นั่งไม่ได้ชิดกันเยอะนะคะ
อ๋อ ค่ะ เออโอเคเนาะ